ผมอยากให้เราดูเมื่อสักครู่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าท่านไหนบนเวทีพูดถึงเหตุการณ์ถีบลงเขาเผาเผาลงถังแดงที่พัทลุงคุณอังคณาใช่ไหมถ้าไปดูที่อนุสาวรีย์รำลึกเหตุการณ์นี้ที่คุณอังคณาพูดถึงเนี่ยเป็นการ funding จากประชาชนนะ ประชาชนสร้างเองรัฐยังไม่เคย recognize เหตุการณ์นี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่สี่สิบห้าสิบปีแล้วผมไม่แน่ใจ นะครับ ตอนผมเป็นนักศึกษาที่ธรรมศาสตร์ตอนนั้นน่าจะประมาณปีสี่หนึ่งหรือไม่ก็สี่สองนะครับ ผมไปกับอาจารย์ใจอึ้งภากรไปรับไอ้ไอ้ถ้าใครไปดูไอ้อนุสาวรีย์เขาเรียกอะไรนะประติมากรรมหกตุลาที่เป็นแท่นหินสีชมพูและเขียนว่าหกตุลา ที่เป็นการรับว่ามีเหตุการณ์ ที่เขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่รัฐเป็นผู้ สังหารประชาชนในเหตุการณ์หกตุลาที่มีประติมากรรมหนึ่งอันออกมารับรองเนี่ย ปีสี่สองนะผมไม่แน่ใจสี่หนึ่งหรือสี่สองกว่าประติมากรรมหกตุลามันจะตั้งที่ธรรมศาสตร์ หกตุลาคือหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าจนถึงสี่สองนี่ก็คือเท่าไหร่ยี่สิบกว่าปีนะครับยี่สิบกว่าปียี่สิบสามปีด้วยกันกว่าจะรับรองว่าหกตุลาคืออาชญากรรมโดยรัฐ นะครับเมื่อไม่นานมานี้ราชดำเนิน พฤษภาสามห้าเพิ่งมีอนุสาวรีย์นะครับ พฤษภาสามห้านี่เพิ่งมีอนุสาวรีย์เมื่อเนี่ยเดือนสองเดือนเนี่ย นะครับเพิ่งเปิดอนุสาวรีย์สามห้าเพิ่งจะยอมรับว่าพฤษภาสามห้ามีคนถูกอุ้มหายจริงมีคนที่ถูกฆ่าตายจริงซึ่งคนเหล่านี้กระบวนการยุติธรรม ยังไม่ได้รับพวกเขายังไม่ได้รับความยุติธรรมพฤษภาสามห้ามากี่ปีแล้วฮะนี่หกสามกว่าจะมีอนุสาวรีย์สามห้าสี่สี่ห้าห้า ยี่สิบแปดปีกว่าที่จะ recognize หรือกว่าที่จะยอมรับพฤษภาสามห้า ดังนั้นบวกไปเลยครับห้าสามนี่บวกอีกสามสิบปีไปเลยกว่าที่จะมีการรับ ว่าห้าสามเป็นอาชญากรรมโดยรัฐนี่บวกอีกสามสิบปีไปเลยนะครับ นะฮะดังนั้นแต่ละเรื่องตากใบนี่จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มี memorial ยังไม่มีอนุสาวรีย์ ที่จะบอกว่ารัฐเป็นคนทำผิดในกรณีตากใบ นึกออกไหมฮะกรณีต่างๆเนี่ยตั้งแต่ถังแดงที่พัทลุงตั้งแต่เอ่อหนึ่งหกตุลาหนึ่งเก้าตั้งแต่พฤษภาสามห้านะฮะห้าสามนี่ยังไม่รู้เมื่อไหร่ตากใบก็ยังไม่มีรัฐปฏิเสธความรับผิดชอบตลอดนะครับนี่คือชัดเจน ดังนั้นผม พูดไปก็เศร้าใจนะครับเมื่อคนท่านท่านสุดท้ายที่ถามถามว่า จะยังไงจะลงโทษหรือจะหักมันก็มีหลายทางนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องกลับไปอ้างอิงงานวิชาการของหลายประเทศที่เรียกกันว่าไอ้ไอ้ transitional justice นะครับหรือความยุติธรรมในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับในหลายที่นะครับมีการเอาคนผิดมาลงโทษในหลายที่มันต้องประนีประนอมเพื่อให้ชุมชนมันอยู่ร่วมกันได้ต่อไปผมไม่รู้หรอก ว่ามันจะเดินหน้ามันจะมันจะเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ทั้งหมดหรือว่าจะมีการประนีประนอมเพื่อให้สังคมมันไม่พังทลายเพื่อให้สังคมมันเดินต่อไปได้มันจะเป็นทางไหนผมไม่รู้หรอกแต่ผมคิดว่าก้าวแรกคือ recognize ก่อนคือการรับรองเหตุการณ์พวกนี้ก่อนว่ามันมีอยู่จริงและรัฐมีส่วน กระทำผิดจริงคือมันต้องรับก่อนว่ามีความผิดถ้าคุณไม่รับความผิดมันเลิกพูดว่าจะไปอยู่ร่วมกันยังไงเลิกพูดว่าจะไปหาคนทำผิดมาลงโทษอะนะครับดังนั้นเหตุการณ์พวกนี้มันควรจะต้องรับก่อนว่ารัฐมีส่วนผิดพลาดในเหตุการณ์พวกนี้จริงนะครับ กลับมาที่คำถามที่คนเมื่อสักครู่จากมุมหลังห้องด้านขวามือของผมที่ถามนะครับเรื่องเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับไอ้อิทธิพลหรือไอ้มาเฟียในระดับท้องถิ่นอย่างนี้มันมีอยู่จริงนะครับนี่ผมนั่งอยู่ข้างบนยังนั่งกดโทรศัพท์นั่งอะไรเนี่ยผมนั่งดูรายงานอยู่ผู้สมัครสจนะครับสมาชิกสภาอบจของเราที่จังหวัดพะเยานะครับเพิ่งโดนข่มขู่คุกคามรถไปเยี่ยมที่บ้านไม่มีป้ายทะเบียนไปข่มขู่คุกคามในหมู่บ้านนะครับเนี่ยสจของคณะก้าวหน้าเนี่ยนะครับเพิ่งโดนคุกคามเมื่อวานนี้วันนี้เนี่ยนั่งเช็คกันอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างนะก็เนี่ยคือพะเยาก็ต้องเลือกว่ายี่สิบธันวานี้จะเอาแป้งหรือไม่เอาแป้งนะครับ เพราะพะเยานี่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแป้งกับคณะก้าวหน้าเจอกันหนึ่งต่อหนึ่งเลยพะเยานะดังนั้นนี่ก็ต้องเลือกคือ ถามว่าจะทำยังไงอย่างแรกที่สุดต้องบอกว่า เข้าไปมีอำนาจเมื่อไหร่เราไม่มีอ่ะเราไม่มีอิทธิพลแบบนี้ดังนั้นเนี่ย ไม่ทำนะครับไม่ทำแล้วอย่างที่สองเป็นเรื่องที่ผมเจ็บปวดตลอดเวลาเวลาผมเดินไปไหนแล้วผมเห็น เออไม่ว่าจะเป็นกรณีของดงมะไฟไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนไปเห็นคนที่ถูกกระทำไปเห็นคนที่ถูกย่ำยีนะครับแล้วเราไม่มีอำนาจพอที่จะไปหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับเขาเนี่ยโอเคสมัยก่อนเป็นพรรคเนี่ยผมยังพอมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่สังกัดพรรคนะครับที่จะไปบอกว่าเฮ้ยช่วยทางนี้หน่อยทางนี้ก็มีปัญหาถูกคุกคามเฮ้ยช่วยทางนี้หน่อยยังพอมีนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับถามว่าจะทำยังไงได้ก็คืออย่างแรกที่สุดเราไม่ทำนะครับเพราะเราไม่มีนะครับอย่างที่สองก็คือ นะฮะ อย่างที่สองก็คือ ถ้ามีอำนาจในระดับอย่างน้อยที่สุดในอบจเนี่ยอำนาจมันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ในระดับอบตหรือเทศบาลที่มันจะหยิบยื่นความช่วยเหลือได้ใกล้ชิดกว่าและมีอำนาจในการตัดสินมากกว่าแต่อย่างน้อยในระดับอบจเรา raise awareness หรือทำให้เกิดการตระหนักรู้ถึงปัญหาได้เราเข้าไปถามไถ่เราเข้าไปหยิบยื่นความช่วยเหลือทางอ้อมได้แน่ๆอย่างน้อยที่สุดในระดับอบจนะครับดังนั้นก็ ผมได้ตื่นเต้นมากกับการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้เพราะผมคิดว่าจะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ หลายจังหวัดนะครับน่าจะ เห็นถึงความสำคัญของการเมืองท้องถิ่นเพราะการเมืองท้องถิ่นที่ผ่านมาเป็นการเมืองท้องถิ่นอย่างที่เราพูดกันอย่างนี้แหละครับเป็นการใช้การเมืองท้องถิ่นที่มีอิทธิพลนะครับ โดนซื้อไปนะครับเป็นรับใช้นายทุนรับใช้รัฐส่วนกลางเสียเยอะแทนที่จะรับใช้ประชาชนในพื้นที่ของตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการรัฐประหารในปีห้าเจ็ดที่ผ่านมาท้องถิ่นมันเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับก็อยากจะทำให้การเมืองท้องถิ่นให้ดีขึ้นนะครับแล้วผมมั่นใจว่าพวกเราทำได้และถ้าเราได้รับโอกาสจากประชาชนเราจะทำให้ดูว่าถ้าการเมืองที่มันรับใช้ประชาชนจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงและเรื่องนี้สำคัญมากมันเป็นเรื่องหลักการมันเป็นเรื่องปรัชญาอะไรบางอย่างถ้าที่มาของเรามาจากประชาชนเราก็ต้องรับใช้ประชาชนแต่คนที่มาจากที่มาของอำนาจของเขามาจากรถถังมาจากองค์กรตุลาการมาจากสวมาจากกกตมาจากข้าราชการเขาก็ต้องรับใช้คนกลุ่มนี้ เขาก็ไม่ต้องรับใช้ประชาชนแต่อย่างผมเนี่ยผมไม่มีอะไรเลยนะครับเท่าที่คุณเห็นผมเนี่ยผมก็มีเท่านี้นะมีแค่สองมือนะครับมีหัวใจหนึ่งดวงกับสมองอีกหนึ่งก้อนก็มีอยู่เท่านี้ที่เหลือที่มาของอำนาจถ้าผมจะได้เข้าไปสู่อำนาจทั้งหมดผมมาจากประชาชน ที่มาของอำนาจผมมาจากจากประชาชนดังนั้นผมก็ต้อง ตอบสนองที่มาของอำนาจของผมนะครับมันมันง่ายๆเท่านี้เองนะ